ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟัง น่าจะเคยได้ยินคำว่าพจนานุกรมตัวชี้วัดผลงานหลัก หรือว่า เค พี ไอ Dictionary มันคืออะไรครับ เราทำ เค พี ไอ Dictionary เพื่ออะไร และควรระบุอะไรไว้บ้าง อี พี นี้จะมีคำตอบครับ เวลาที่เราทำ เค พี ไอ ของแผนกต่างๆ ของหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะทำตามแผนก หรือย่อยลงไปทำตามตำแหน่งเนี่ย หรือแม้แต่ในหลายๆองค์กรเนี่ยจะทำ เค พี ไอ ระดับองค์กรด้วยที่เรียกว่า Corporate เค พี ไอ เนี่ย สิ่งหนึ่งที่บรรดาที่ปรึกษา หรือแม้แต่ เอช อาร์ เองถ้าทำเองเนี่ยนะครับ เรียนรู้และพยายามที่จะทำเลยก็คือ เค พี ไอ Dictionary หรือพจนานุกรมตัวชี้วัดผลงานหลัก มันคือข้อมูลครับ มันคือข้อมูลที่บอกว่า เค พี ไอ ตัวเนี้ย เค พี ไอ แต่ละตัวเนี่ย มันคืออะไร มันมีคำนิยาม มันใช้วัดอะไร สูตรวิธีการคำนวณ เค พี ไอ มันคืออะไร เก็บข้อมูลอะไรมาบ้าง วัดใครหรือประเมินใคร มีค่าเป้าหมายที่จะกำหนดเป็นยังไง รวมทั้งถ้าจะมอง เค พี ไอ ในเชิงที่เป็น Balance Scorecard เนี่ย เค พี ไอ ตัวนั้นน่ะมองใน perspective หรือมองในมุมมองใด ท่านจะจำได้ว่า Balance Scorecard เนี่ยมันมอง เค พี ไอ เป็นสี่มุม เวลาทำอ่ะก็จะทำ เค พี ไอ บางตัวเป็น Financial บางตัวก็จะเป็น Internal Process บางตัวก็จะเป็น Customer ถ้าเรียงลำดับเนี่ย Financial ก็จะขึ้นก่อนอยู่บนสุด รองลงมาก็จะเป็น Customer รองลงมาก็จะเป็น Internal Process แล้วก็อันล่างสุดนะครับที่อยู่ใน Balance Scorecard เนี่ยก็จะเป็นมุมมองที่เรียกว่า Learning and Growth บางองค์กรก็เรียกว่า People เราจะระบุข้อมูลพวกนี้ลงไปในตัว เค พี ไอ Dictionary ด้วย ดังนั้นเนี่ย เค พี ไอ Dictionary มันก็คือข้อมูลมันเปรียบเหมือนกับพจนานุกรมศัพท์ หรืออภิธานศัพท์ครับ เพื่อบอกว่า เค พี ไอ ตัวเนี้ยมันมีคำนิยามอย่างไรนะ มันใช้วัดอะไรสูตรมันเป็นอย่างไรเหมือนที่เล่าให้ฟังเนี่ย มันควรทำนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ หรืออาจจะเข้าใจไม่ตรงกันได้ว่าตกลง เค พี ไอ ตัวเนี้ยมันมีข้อมูลอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องบ้าง มันจะดูอะไรบ้าง ดังนั้น เค พี ไอ Dictionary เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องทำ ควรจะต้องทำอย่างยิ่งเลย เรียกแบบนี้ดีกว่า เมื่อองค์กรจะทำ เค พี ไอ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอช อาร์ Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ